สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า พิมพ์ระพีเมินเสียหนู บุกกระบี่ ขอกวาดสสยกจังหวัด บอก ขออย่างเดียวเล่นตามกติกา นางสาวพิมพ์ระพี พันวิชาติกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการลงพื้นที่เปิดตัวผู้สมัครสสจังหวัดกระบี่ของนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยว่า เป็นธรรมชาติของการเมืองที่ใกล้ถึงวันเลือกตั้ง แต่ละพรรคก็จะเร่งเปิดตัวผู้สมัคร ซึ่งในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์มีความพร้อมที่จะต่อสู้ในสนามนี้ ทั้งตน นายสาครเกี่ยวข้อง สสกระบี่ พรรคประชาธิปัตย์ และนายธนวัฒน์ภูเก้าล้วน ว่าที่ผู้สมัครสสกระบี่พรรคประชาธิปัตย์ โดยไม่รู้สึกหนักใจกับคำประกาศของนายอนุทินที่ว่าจะให้ตำแหน่งรัฐมนตรี1ตำแหน่งหากเลือกพรรคภูมิใจไทยยกจังหวัด การแข่งขันในระบอบประชาธิปไตยเป็นเรื่องที่ดีสำหรับประชาชนทำให้มีตัวเลือกเพิ่มขึ้น ขอแค่นะอย่างเดียวให้ทุกคนนั้นเล่นตามกติกาอยู่บนหลักการไม่ใช่เกมใต้ดิน หรือพายุเงินซัดสสเข้าสังกัด แต่ละพรรคนะมีสิทธิ์วางเป้าหมายและทุกคนที่ลงสมัครสสนะต่างก็มีความหวังว่าจะได้รับเลือกจากประชาชนทั้งสิ้น ผู้สมัครสสกระบี่ของพรรคประชาธิปัตย์ทั้ง3คนรวมถึงดิฉันน่ะขอสู้ด้วยการทำงานหนักเพื่อประชาชนไม่มีการใช้ราชการมาสร้างความได้เปรียบทางการเมืองให้กับตัวเอง ให้ข้อมูลจริงไม่มีการบิดเบือนหลอกเอาโครงการที่ยังไม่มีการอนุมัติงบประมาณไปวางศิลาฤกษ์ประชาธิปัตย์เรายืนหยัดในพื้นที่ภาคใต้ ด้วยความจริงใจมุ่งมั่นพัฒนาบ้านเกิดบนหลักการที่ถูกต้องชอบธรรมเรารู้ดีว่าการสู้กับอำนาจเงินนั้นเป็นเรื่องไม่ง่ายแต่เราเชื่อมั่นในประชาชนนางสาวพิมรพีกล่าวประชาธิปัตย์ลั่นพร้อมชนภูมิใจไทยทุกเขตเลือกตั้งอัดภูมิใจไทยเริ่มก่อนต้องตอบโต้ นายราเมศ รัตนชเวงโฆษกประจำพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่พรรคภูมิใจไทยเปิดตัวผู้สมัครในพื้นที่ภาคใต้ทั้งจังหวัดกระบี่และพังงาว่าการเปิดตัวผู้สมัครของพรรคการเมืองทุกพรรคก็เป็นเรื่องปกติแต่การเปิดตัวที่เริ่มต้นด้วยการโจมตีพรรคการเมืองอื่นต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น การเมืองยุคใหม่ต้องยึดการนำเสนอนโยบายนำเสนอผลงานที่เคยทำมา ประชาชนชาวปากใต้ทราบดีแล้วว่าแต่ละพรรคมีวิถีทางการเมืองอย่างไร การกล่าวของนายสกฤตพงษ์เกี่ยวข้องสสกระบี่พรรคภูมิใจไทยคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง ในแนวทางความคิดการกล่าวหาว่าประชาชนให้โอกาสพรรคเก่ามาแล้ว30 ปีไม่มีผลงานจุดเริ่มต้นคำพูดมันทำให้เห็นว่าเป็นการเมืองที่ย้อนยุคไปมากและถ้าไม่มาพาดพิงพรรคประชาธิปัตย์ก่อนตนก็ไม่อยากจะไปตอบโต้ให้เสียเวลาและ ไม่เกิดประโยชน์อะไรต่อประชาชนแต่เมื่อมาพาดพิงถึงพรรคก็จำเป็นต้องชี้แจง นายราเมศกล่าวต่ออีกว่า ในส่วนของพรรคตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพี่น้องชาวปากใต้ทราบดีแล้วว่าได้ทำอะไรให้กับประชาชนบ้าง การวางโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคมรถไฟทางคู่ถนน4ช่องจราจรพัฒนารายจังหวัดให้มีศักยภาพในการท่องเที่ยวราคายางราคาปาล์มประชาชนยังจดจำผลงานต่างๆที่ทำสิ่งดีๆให้กับประชาชนมากมายลูกหลานไปโรงเรียนได้ดื่มนมมีอาหารกลางวัน ได้กู้ยืมเงินกองทุนเงิน ให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ. อยากถามว่าเมื่อครั้งที่รัฐบาลทักษิณ รัฐบาลยิ่งลักษณ์เลือกปฏิบัติจนภาคใต้ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการจัดสรรงบประมาณพรรคไหนที่ต่อสู้ก็พรรคประชาธิปัตย์ที่ต่อสู้เรื่องการไม่สร้างศูนย์ประชุมที่ภูเก็ตเรื่องถนนหนทางไปภาคใต้ที่ไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณที่เป็นธรรมตอนนั้นน่ะคนที่กล่าวหาพรรคประชาธิปัตย์ไปอยู่ที่ไหนฉะนั้นที่บอกว่า30 ปีไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนั้นให้กลับไปถามประชาชนชาวปากใต้ดูก็จะได้รู้ความจริง เรื่องเบี้ยของผู้สูงอายุขณะนี้น่ะมีหลายพรรคการเมืองนำไปแอบอ้างว่าเป็นคนทำ แต่ความจริงนั้นเบี้ยสูงอายุเกิดขึ้นในสมัยที่นายชวนหลีกภัยเป็นรัฐบาล จาก200 บาทเป็น300 บาทและขึ้นอีกครั้งในสมัยรัฐบาล พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เพิ่มเป็น500 บาทต่อเดือนส่วนสมัยที่ทักษิณชินวัตรเป็นรัฐบาลนั้น5 ปีไม่ได้เพิ่มให้แต่อย่างใด ตอนนี้น่ะพรรคการเมืองหลายพรรคเห็นว่าเป็นนโยบายที่ดีก็พยายามเสนอจำนวนตัวเลขเงินเพื่อเกทับกัน ที่มากล่าวหาว่า30 ปีไม่ทำอะไรเลยนั้นคือกล่าวหาด้วย กระบวนการทางการเมืองแนวเก่าที่เลวร้ายที่สุดไม่ควรมีขึ้นในสมัยยุคนี้ เป็นการดูถูกประชาชนที่เขาใช้สิทธิ์เลือกสสตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พรรคมีวิถีทางทางการเมืองยึดหลักสุจริตไม่โกง ถึงอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้นายราเมศกล่าวความคืบหน้าองอาจเชื่อ15 สิงหาคมสภาล่มอีกจี้คนไม่เป็นองค์ประชุมต้องตอบคำถามสังคม 14 สิงหาคม นายองอาจ คล้ามไพบูลย์ สสบัญชีรายชื่อ ประธานสส และรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบเมื่อเกิดเหตุการณ์สภาล่มว่าแน่นอนที่สุดเมื่อสภาล่มประชาชนย่อมรู้สึกไม่พอใจการทำหน้าที่ของสส สว และองค์กรรัฐสภาโดยรวมที่ประชาชนเลือกตั้งให้มาทำหน้าที่เป็นตัวแทนประชาชนในสภาผู้แทนราษฎรแต่ไม่ทำหน้าที่ สมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสวควรจะต้องช่วยกันปรับปรุงแก้ไขไม่ให้สภาล่ม เกิดขึ้นตลอดเวลาเพราะกระทบต่อภาพลักษณ์ของสมาชิกรัฐสภาโดยรวมถึงแม้จะมีสสและสวส่วนหนึ่งอยู่ประชุมตามปกติแต่เมื่อมีการนับองค์ประชุมแล้วไม่ครบองค์ประชุมจนทำให้สภาล่ม ผู้ที่ อยู่ประชุมสภาน่ะก็ย่อมถูกตำหนิไปด้วยเหตุการณ์สภาล่มจึงเป็นเรื่องที่กระทบต่อภาพลักษณ์ของสภาอย่างมาก ผู้ที่ ไม่อยู่เป็นองค์ประชุมจนทำให้สภาล่มนั้นจึงต้องตอบคำถามสังคมให้ได้ว่าไม่อยู่เป็นองค์ประชุมสภาเพราะอะไร นายองอาจกล่าวต่ออีกว่าส่วนที่มีการกล่าวว่าสภาล่มเพราะสองเผด็จการคือเผด็จการรัฐสภาและเผด็จการ ทหารจับมือกันทำให้กฎหมายลูก ออกมาเป็นประโยชน์กับพรรคการเมืองบางพรรคให้ได้เปรียบจากการเลือกตั้งและนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันในอนาคตตนเห็นว่าเป็นข้อมูลที่ต้อง รับฟังคงต้องติดตามกันต่อไปว่าการเคลื่อนไหวของสสและสว บางพรรคน่ะจะแสดงออกให้เห็นถึงความเป็นไปได้อย่างไรที่มีการวิพากษ์วิจารณ์หรือไม่ ส่วนที่มีการฟันธงว่าการประชุมร่วมรัฐสภาในวันที่ 15 สิงหาคมสภาล่มแน่นอนนั้น นายองอาจกล่าวว่ามีความเป็นไปได้ที่สภาจะล่มอีกเนื่องจากมีสสและสวบางคนบางพรรค ออกมาบอกว่าจะทำให้องค์ประชุมไม่ครบเพื่อทำให้สภาล่มเพราะต้องการให้ร่างรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสเป็นไปอย่างที่ตนต้องการนายองอาจกล่าวว่าแต่ไม่ว่าใครหรือบางพรรคการเมือง ใดนั้นต้องการให้ร่างพรบดังกล่าวออกมา ทำให้ได้เปรียบทางการเลือกตั้งมากน้อยแค่ไหนก็ตามก็ไม่ควรจะทำให้สภาล่มแต่ควรทำให้สภาเดินหน้าประชุมไปได้ตามปกติ น่าจะเกิดผลดีต่อภาพลักษณ์สภาและเกิดประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมมากกว่า ภาคใต้ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์เปิดตัวผู้สมัครสสอนุทินลั่นแลนสไลด์จุรินทร์เปิดตัวเลือดใหม่ บรรดาแกนนำพรรคการเมืองต่างๆต่างเดินสายเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดต่างๆกันคึกคัก ทั้งนี้เมื่อ 13 สิงหาคมที่บริเวณลานพระอาทิตย์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่จังหวัดกระบี่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมด้วยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยแกนนำพรรคและสสภาคใต้ของพรรคร่วมเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดกระบี่ประกอบด้วยนายกิตติ กิตติธรกุล ว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดกระบี่เขต1นายธีระเดช ตั้งมั่นก่อกิจ ว่าที่ผู้สมัครสสกระบี่เขต2นายสกิจพงษ์เกี่ยวข้องสสกระบี่เขต2ซึ่งการเลือกตั้งครั้งหน้า จะเป็นว่าที่ผู้สมัครสสกระบี่เขต3นายกิติชัย เอ่งชวน ว่าที่ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับบรรยากาศภายในงานนั้นเป็นไปอย่างคึกคักมีชาวกระบี่มาร่วมกิจกรรมประมาณ 3,000 คน นายอนุทินขึ้นเวทีปราศัยกล่าวตอนหนึ่งว่าขอให้เลือกสสกระบี่ ของพรรคทั้ง3คน กาทั้ง2ใบจะได้มีสสบัญชีรายชื่ออีก1คน มารับใช้พี่น้องชาวกระบี่ถ้าได้4คนจังหวัดกระบี่น่ะต้องเจริญกว่านี้10เท่า100เท่าแต่ ถ้ามี4คนแล้วทำประโยชน์ไม่ได้จะไม่มีวันเรียกตัวเองว่าเป็นคนอีกต่อไปที่ผ่านมาน่ะพรรคได้เข้าไปในสภามีโอกาสจะตั้งรัฐบาลมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาตั้งใจทำงาน3กระทรวงนี้เพื่อขับเคลื่อนงานด้านการท่องเที่ยวและคมนาคมที่ได้สัญญากับพี่น้องประชาชนไว้ ขอให้ท่านเลือกพรรคภูมิใจไทยเพิ่มมากขึ้นจาก3กระทรวงจะได้เป็น10กระทรวงจะได้ทำงานได้ครบทุกด้านมากขึ้นจังหวัดกระบี่น่ะเป็นจังหวัดเป้าหมายของพรรคภูมิใจไทยกระบี่ต้องทัดเทียมภูเก็ต โดยให้จังหวัดภูเก็ตกระบี่และจังหวัดพังงาเป็น3จังหวัดแกนนำกลุ่มอันดามัน วันนี้น่ะพรรคภูมิใจไทยมาเสนอตัวให้พี่น้องประชาชนถ้าท่านไว้วางใจพวกเราน่ะจะได้ทำงานอย่างเต็มรูปแบบเต็มที่ จะพลิกความขัดแย้งทั้งหมดมาเป็นความสามัคคีให้ประชาชนมีความสุขภาพดีสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ จากนี้ไปจะช้าจะเร็วไม่เกิน1 ปี พี่น้องจะได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ถ้าท่านเลือกคนเดียวก็จะได้แรงเดียว ทำงานเต็มที่ไม่ได้ ถ้าท่านเลือก3คนบวก1คน เป็น4คนจังหวัดกระบี่ จะมีรัฐมนตรี ไม่ได้โม้ เวลาที่พูดว่าจะให้ตำแหน่งรัฐมนตรี แต่ผมน่ะพูดตามข้อเท็จจริง ถ้าได้ยกจังหวัด ทำไมจะให้จังหวัดกระบี่ไม่ได้น่ะ ไม่ต้องเอาเป็นภาค เอาเป็นจังหวัดไปเลย นายอนุทินกล่าว วันเดียวกันที่จังหวัดสตูล นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมนายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ และคณะ ของนายจุรินทร์ออนทัวร์ ลงพื้นที่พบปะกับแกนนำสมาชิกพรรคเขต1และเขต2จังหวัดสตูล ที่โรงแรม สตารินรีสอร์ทเพื่อเปิดตัวนายเกตชาติ เกษาว่าที่ผู้สมัครสสเขต2ส่วนเขต1มีตัวผู้สมัครแล้วรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการ นายจุรินทร์กล่าวว่าขณะนี้พรรคมีผู้สมัครพร้อมแล้วครบทั้ง2เขตเพียงแต่เขต1น่ะยังประกาศตัวไม่ได้เพราะติดในเรื่องของการรับราชการอยู่แต่ ทั้งเขต1และเขต2ล้วนเป็นบุคคลที่มีศักยภาพและเป็นเลือดใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์ขอให้แกนนำพรรคประชาธิปัตย์และสมาชิกให้การสนับสนุน ว่าที่ผู้สมัครสส ของพรรคประชาธิปัตย์ ทั้งสองเขตที่พรรคประชาธิปัตย์จะมาทวงคืนเก้าอี้ทั้งสองที่นั่งที่จังหวัดสตูล รายงานข่าวระบุว่าผู้สนใจเป็นผู้สมัครเขต1ของพรรคประชาธิปัตย์คือนายซอบรีหมัดหมัน เมบิดาเป็นโต๊ะครูและอดีตรองประธานกรรมการอิสลามจังหวัดสตูลและยังเป็นเจ้าของโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม